ขี่ช้าหนา <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่า Google Map พากูไปทางไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นรถสักคันเลย เอาจริงนะ ก็คือความกลัวนั้นอะเราควรเปลี่ยนให้มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่าเส้นทางเนี้ยมันอาจจะเป็นเส้นทางที่เรามาแค่ครั้งเดียว เราควรจะเก็บบันทึกไว้ดีกว่าที่จะต้องมากลัวอะไรแบบนี้นะครับ
สวยมาก วู้ โอ้ย เป็นวิวที่ดีมากเลย โคตรดีอ่ะ สวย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 
เชโด วิวสวย สวยมากเลย
นี่เป็นเส้นทางกลับจากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไปยังดอยสะเก็ดที่ Google Map เลือกให้ผม เส้นทาง 1252 ครับ สำหรับผม นี่เป็นเส้นทางที่มีทั้งความประทับใจ ความสนุก ความกลัว และความแปลกใหม่ จนทำให้ความรู้สึกผมลืมมันไม่ลงเลยครับ
ไม่รู้ว่า Google Map พากูไปทางไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นรถสักคันเลย ขี่ช้าหนา <laughs> โอ้ โห แต่เส้นทางก็สวยนะ เออ
สวยมาก วู้ โคตรดีอ่ะ โอ้ย เป็นวิวที่ดีมากเลย สวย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 
เข้าสู่เขตเชียงใหม่ครับ นี่คือเส้น 1252 นะครับ ลำปางเชียงใหม่ เส้นจาก อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ เพื่อไปยังดอยสะเก็ดครับ กลับผิดเวลา <laughs> คำนวณเวลาผิด ไม่คิดว่า โค้งจะเยอะขนาดนี้แล้วแบบทำให้เสียเวลา ตอนนี้ก็นั่นแหละครับ มืดด้วย โอ้โห อันตราย อันตราย ต้องบอกเลยว่าเส้นทางแบบนี้เนี่ย ผมคงไม่ได้เจอบ่อยๆหรอกครับ การที่มาเจอเส้นทางแบบนี้ ผมรู้สึกว่า มีความกลัว แต่ความกลัวนั้นน่ะ เราควรเปลี่ยนให้มันเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ดีกว่าเหรอ ผมรู้สึกอย่างนั้นอะ เพราะว่า เส้นทางเนี้ย มันอาจจะเป็นเส้นทางที่เรามาแค่ครั้งเดียว เราควรจะเก็บบันทึกไว้ดีกว่าที่จะต้องมากลัวอะไรแบบนี้นะครับ
นี่เป็นเพียงผนึกความทรงจำของผม หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากสัมผัส อยากลิ้มลอง เชิญได้เลยครับ เส้นทาง 1252 เชียงใหม่ลำปาง สวัสดีครับ